วันหนึ่ง พระยาเวห์พระเจ้าเสด็จมาหาโนอาห์
โนอาห์ โนอาห์
โอ้ องค์พระผู้เป็นเจ้า
เราจะให้มนุษย์ และสัตว์ทั้งปวงสิ้นสุดต่อหน้าเรา ด้วยเหตุว่าแผ่นดินโลกเต็มไปด้วยความโหดร้าย เพราะการกระทำของมนุษย์ดูเถิดเราจะทำลายพวกเขาพร้อมกับแผ่นดินโลก เจ้าจงต่อเรือด้วยไม้สนโกเฟอร์ แล้วทำเรือเป็นห้องห้อง และยาชันทั้งข้างในข้างนอก
หลังจากน้ำท่วม สิ่งมีชีวิตที่มีลมหายใจบนแผ่นดินโลกก็ตายหมด ยกเว้นครอบครัวโนอาห์ทั้งแปดคน และสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนนาวานั้น
ฝนหยุดแล้ว ในที่สุดฝนก็หยุดแล้ว ดูสิ ดวงอาทิตย์ออกมาแล้ว ท้องฟ้าปลอดโปร่งแล้ว
โอ้ องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของข้าพระองค์
พวกเขาสืบสายทวีคูณบนแผ่นดินโลกต่อมาจนถึงทุกวันนี้ พระเจ้าทรงทำพันธสัญญากับพวกเขาว่า พระองค์จะไม่ให้น้ำท่วมทำลายแผ่นดินโลกอีกแล้ว และสายรุ้งที่เห็นวันนี้คือข้อพิสูจน์ถึงพันธสัญญาที่พระเจ้าให้ไว้กับมนุษย์